อ่าครับคลิปที่ห้าครับตอนนี้ครับ คลิปที่ห้าครับ คลิปที่ห้า ครับ คลิปที่ห้าแล้วครับคลิปนี้กับมีปลาจระเม็ดครับบาดนี่
มีจระเม็ด
เริ่มเอาจระเม็ดเริ่มแซมออกมาแล้วสองตัวครับ อ่า เอา เหมือน เป็นจะปล่อยน้ำก่อนบ่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ไข่ไข่มดแดงไม่มีไหม
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ตาอ้วนอัดวิดีโออยู่ครับ
บอกพ่อก็เราเอาปลาลงอยู่เอาปลาลงอยู่
ครับครับครับ เฮ้
เปิดช่องนี้เลย
Bonut
ครับตอนนี้ครับสิปล่อยน้ำออกก่อนครับปลากระขอดเข้ามาแล้ว ปล่อยออกปล่อยมันได้
นี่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 
ครับ
อ้าว ลุงบ่รู้เรื่องอีกแล้ว ปางบ่เคยเปิดเด้อดูนี่
ลืมข้าวไว้ครับ เคยเปิดแต่อันใหญ่แล้วน้ำตำรถ
เอาดึงอันนี้ลงไปเอาอันนี้ขึ้นมาห้อง ขึ้นมาห้อง มาห้องก่อนนี่บึ้ม
ครับตอนนี้เราปล่อยน้ำออกก่อนครับ ปล่อยน้ำออกก่อน ครับ เพราะว่าเราออกมาแบบ แบบ อ่าสาปลา แบบสาปลาน้อยเลยครับ อ่า
มันตกแล้ว
อ่ะ ตักมาตักมา เร่ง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  จะได้ไปปล่อยงัวเลี้ยง เอา เข่งไว้เวลาเอา หวิงไป ตักเอา
เดี๋ยว เอา
เอาเอาอันนี้ออกมาก่อนมันจังส่วนได้ เอาไม่ไงเอาไปเลยดิเอาเอาไปก็เอาไป
เอาห้องเลยนะเอาห้อง
เอา
เดี๋ยวผมจะไป เปิดเลย
โอ้โอ้โห้
โอ
โอ้โหใหญ่โดด มีลุงปลาจีนตัวหนึ่ง
ดู
โอ้ยมันจัน บ่ มันจันไม่ไม่มี ใช้เข่งนึงก็ได้ว่าเอาอันนี้
เอาเข่งนี่ลงไปก่อน ทอดลงมาเลยเอก เอางาตาลขึ้นมาน้ำลุง
Baby, I
ครับอ๋อปลาเขาทอดแล้วครับ อ่าคลิปนี้ก็ ครับเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ ปลา ครับห้าร้อยกว่ากิโลเกือบหกร้อยก็มีเท่านี้เท่านั้นครับ โอเคครับ
พูดไป
หมดครับหมดหมด เหลือสามตัวสุดท้ายโอเคครับ
มันจะ ใช่ไหม
อย่าลืมครับ อ่าวันที่ห้าครับวันที่ห้า กรกฎาคมครับมาซ้อมมือก่อนที่เป็นแมตช์แสนครับ แมตช์แสนหางยาวครับ พี่น้องก็มันจะได้รถครับบ่อน้องบ่อน้อยครับ อัดป่าลงครับ พี่น้องได้รุ่นทุกโอกาสอยู่แล้วครับ อ่ะ ผมก็สิถ่ายทำให้เบิ่งแค่นี้แหละครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ